โอ้ว้าวมาแล้ว
เราไม่ต้องไปถึงสวน
เรามีคนสวนเรามีคนสวนมามาแกะให้นี่
ดูเนื้อดูเนื้อ
อืมปูเต็มเต็มปูเต็มเต็ม อย่าดูนานเลยมันน้ำลายไหล
จันแล้วนะครับตอนนี้
มา
ขมูลเป็นไง
อือ
บายไหมบายไหม
บรรยากาศถนนเลียบหาดเจ้าหลาวนะคะบรรยากาศ วันนี้สดชื่นเลยค่ะ ไม่มีแดดเลยค่ะตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วนะคะ นักท่องเที่ยวก็ไม่หนาแน่นเท่าไหร่นะคะมาเรื่อยๆค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหา ห้องพักที่หาดเจ้าหลาวนะคะมีหลายที่เลยค่ะราคาเบาๆนะคะราคาหลักร้อยนะคะไม่ถึงพันก็มีนะคะ วันนี้เจ๊ยบก็จองที่พักได้ราคาเบาๆเนาะห้าร้อยกว่าบาทเดี๋ยวเจ๊ยบจะพาไปดู ห้าร้อยกว่าบาทนี่มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้เราถึงสามแยกปลาพยูนแล้วนะคะ นี่สามแยกปลาพยูน เดี๋ยวเราเลยไปนิดนึงนะคะเราก็จะถึงรีสอร์ทที่เรา จองเอาไว้นะคะราคาเบาๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงชายหาดนะคะ หาดเจ้าหลาวสามารถขับรถลงไปได้เลยนะคะเป็นหาดสาธารณะ นี่ของเราอยู่ฝั่งขวามือนะคะ เคปโก้ รีสอร์ทค่ะถึงแล้วค่ะ ราคาเบามาก หลักร้อยนะคะมีสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกัน ค่ะ ตอนนี้เจ๊ยบก็ถึงแล้วนะคะ เคปโก้ เจ๊ยบจองไว้สามห้องเนาะ ได้ริมสระน้ำเลยค่ะ อย่าไปดูห้องกันราคาเบาๆนะคะ ห้าร้อยกว่าๆมีสระว่ายน้ำแล้วดูห้องกันค่ะ ลงห้องเหรอ <laughs> เนี่ยค่ะ ว้าว นี่
มากี่รอบก็ยังเหมือนเดิม
โอ้ย เนี่ยค่ะ ราคาเบามากค่ะ ก็คือมีแอร์ เตียงคู่ มีแอร์ แล้วก็มีชานให้นั่งริมด้านหน้าด้วยนะคะ ระเบียงให้นั่ง แล้วก็มีสระว่ายน้ำนู่น สระว่ายน้ำอยู่ฝั่งตรงข้ามห้องเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดีมาก ก็คือ อยู่ติดกับชายหาดเลยนะคะ ซึ่งเดินข้ามฟากไปก็ถึง เนี่ยค่ะ ห้องน้ำโอเคเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปดูสระน้ำกัน อุ้ยสระกว้างนะเนี่ย น้ำใสแล้วก็มีสระเด็กด้วยตอนเย็น เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาเล่นน้ำตรงนี้กัน เดี๋ยวอีกสักพักจะจะพาไปชายหาด บรรยากาศดีค่ะที่นี่ ราคานี้รวมอาหารเช้านะคะ อุ้ยมีสระเด็กด้วย นี่มุมนี้ก็จะเป็นของเด็กนะคะ สามารถเล่นได้แบบชิลๆเลยมีหลายห้องค่ะ ทั้งหมดเกือบ สามสิบห้องประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นวิวภูเขาอยู่ด้านหลังเนาะ แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นชายหาด ซึ่งเดินข้ามไปแค่ข้ามถนนไปสองร้อยเมตร ก็จะถึงชายหาดเจ้าหลาวเลยปะ เดี๋ยวจะจะพาไปดู หาดเจ้าหลาวว่าบรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าไม่มีแดดเลยวันนี้ ก่อนเราจะไปริมหาดนะคะ เราเปิดบุฟเฟ่ทุเรียนกันก่อนเลย นี่ค่ะ มาถึงจันทร์แล้วต้องกินทุเรียนนะคะ ฤดูกาลนี้ นี่
ดูดิกี่ลูก
สามลูก
หัวละหัวละเท่าไหร่
<laughs>
หัวละหนึ่งร้อยบาทบอกเลยอ่า
มาเลยกินไม่อั้น โอ้ว้าว มาแล้ว
ดู เราไม่ต้องไปถึงสวนแล้ว
เรามีคนสวน เรามีคนสวนมามาแกะให้ นี่
เนื้อดูเนื้อ
อืมฟูเต็มเต็มฟูเต็มเต็ม
ยอด
ซิมเบิงซิมเบิง
คอปเตอร์ชิมให้ดูเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คอปเตอร์ชิมเลยมิ้นไป
เขาแกะอย่างนี้ลูก อ้าวไว้แบ่งครึ่งกับพี่มิน
ชิมเลย
หักอย่างนี้สิลูก เออ ว้าว
โชว์หน่อยโชว์หน่อยครับ เป็นไง
เป็นไง โอ้
ถึงจันทร์
โห
จันทร์เลยนะครับมาดูดูดูดิดูภูดิ
น้ำลายไหลแล้วอย่าดูนานนะอย่าดูนานนะมันน้ำลายไหล
จันทร์แล้วนะครับตอนนี้
มา ตอนแรกเรากะจะไปสวนอะไรนะ สุภัตตาแลนด์นะ ทีนี้พอดีเราเลยมาแล้วเราก็เลยมาจัดเอง เลยค่ะ
ประมูลเป็นไง
อือหือ
บายไหมบายไหม
ไม่ไม่สละสิทธิ์อยู่แล้ว
เออสู้อยู่แล้วใช่ไหม
อือหือ นี่ถึงแล้วค่ะทางลง ชายหาดนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เราเดินข้ามมาก็จะลงมาที่ชายหาดเลยนะคะ ไม่มีคนเลยจอดได้ <laughs> นี่ ว้าว นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเหลือที่สาธารณะประมาณสัก สามสิบ เมตรได้มั้งจอดรถได้สามคัน เราก็ตรงนี้เลยค่ะ สาธารณะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าหาดกันว่าจะเป็นยังไง ว้าว แดดออกแล้วเนี่ย ดูสิ คลื่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ไม่มีแดดทั้งวันเลย เพิ่งเห็นตะวัน ไป เดี๋ยวไปดูริมหาดก่อน วันนี้น้ำลงไปเยอะค่ะ สวย สวยมาก หน้าหาดกว้างกว่าเดิมค่ะฤดูกาลนี้นะคะ หน้าหาดกว้างมากๆเด็กสามารถเล่นทรายได้แบบฟินๆเลย นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะคะ โอ้ยน้ำใสปิ้งเลย น้ำใสมากเนี่ยค่ะหน้าหาดยาวตอนเย็นๆก็จะมีร้านอาหารอยู่ตรงนู้นนะคะ เล่นอะไร
เล่นทราย
ว้าว อ้าวมาขึ้นมา ว้าวลบหมดเลย
มิน
ตรงนี้ตรงนี้
มิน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 มันจะจม
ตรงนี้น้ำไม่ถึง
อันนี้ของใครอ่ะอันนั้นของใครของใครก็ไม่รู้เอาไปทิ้ง ไม่หนูของพี่วะ มีกูลีลา
ฤดูนี้น้ำมันลง
ขอหน่อยอย่าแย่งเรา
มีมีเรือกล้วยเรือกล้วยบานาน่าโบ๊ท โอ้ยคลื่นสูงมากเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมคลื่นสูงมากเลยเนาะ ดูดิ ไปโต้คลื่นกัน เนี่ยค่ะ มุมนี้ก็ยังเป็นมุมสาธารณะอยู่นะคะ เอาเมาขึ้น
เฮ้ยป้าเอ้ยไอ้ปูปู
เมาขึ้น
ที่ไหนมานอนอย่างนี้วะ
ประหยัดประหยัดแอลกอฮอล์เมาขึ้น
เฮ้ย ต้องขึ้นก็ได้เหรอ
ใครใครอยากเมาก็ไปโต้คลื่นนะคะ เมาคลื่น ทุเรียนตีกับคลื่นแล้วค่ะ <laughs> ทุเรียนเจอคลื่นเข้าไป
ไปเช่าห่วงยางว่ะพี่ขวัญจะเล่นด้วย ไปเช่าห่วงยาง นี่เดี๋ยวต้นจะทำสระน้ำให้ดู
เหนื่อยแล้วเหรอลูก
ยังผสมดิน
นี่เหนื่อยแล้วเหรอ
พ่อบอกว่า
สนุกไหม ฮะ อย่าไปเล่นสระว่ายน้ำที่รีสอร์ทต่อ โอเคไหม ว้าว บรรยาก อากาศดีเดินเล่นตอนเย็นๆนะคะ ชายหาด หาดเจ้าหลาวบรรยากาศดีมากๆเนี่ยค่ะ เย็นๆเดินฟินๆเลยค่ะคลื่นนั่งฟังเสียงคลื่นนะคะ คลื่นสวยมากๆเลยค่ะ ว้าว สวยมากเพื่อนๆอย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะหาดเจ้าหลาวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะบรรยากาศเจ้าหลาววันนี้ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้จะเป็นวันที่พายุเข้าก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ มันจะไปทะเลก่อน ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ ล็อบบี้อยู่ด้านหน้านะคะ อาหารเช้าก็จะมีข้าวต้ม ไป มีข้าวต้ม มีกาแฟ เดี๋ยวมันเด้งเองลูก ที่นี่เขาก็มีกาแฟกับโอวัลตินไว้บริการเนาะ อ่าอันนี้ขนมปัง เคาน์เตอร์ปิ้งขนมปัง ร้ายร้อน ว้าวข้าวต้มหมู ต้มหมูน่าทานมาก ราคานี้รวมอาหารเช้าค่ะ อร่อย อร่อย เบิ้ลได้ไหม
ถ้วยที่สามเลยก็ได้นะ
ค่ะ อาหารเช้าเราก็ทานแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปต่อนะคะ สำหรับเคปโก้ โอเคมากเลยค่ะ ราคานี้เบาๆ ใครที่จะมาหาที่พักหาดเจ้าหลาวนะคะ แนะนำที่นี่เลยนะคะ พร้อมกับสระว่ายน้ำแล้วก็อาหารเช้าราคา ห้าร้อย บาทนะคะ ไม่ถึง หกร้อย ค่ะ เจี๊ยบก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ หากชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Luckjeab pha theiyw ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้มีกระดิ่งไว้เตือนคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย